สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะไปรับฟังเรื่องราวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องสั้นในโอกาสต่อต่อไป กรรมของนายจุนทสูกริก กาลครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล สองพันหกร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลจากวัดพระเวฬุวัน มีชายผู้หนึ่งมีจิตใจโหดร้ายทารุณมาก ชำแหละเนื้อสุกรขายเพื่อยังชีพ เขาคนนั้นชื่อว่านายจุนทะ นายจุนทะคนนี้เป็นผู้ชำแหละสุกรมาเป็นเวลานานถึง ห้าสิบห้า ปี จะเรียกได้ว่าเกือบทั้งชีวิตก็ว่าได้ เขาหาสุกรด้วยวิธีเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ นำรถบรรทุกข้าวเปลือกออกไปเพื่อใช้แลกกับลูกสุกรของชาวบ้าน พอได้ลูกสุกรมาแล้ว ก็นำไปขังรวมกันไว้ในคอกหลังบ้าน พอขุนลูกสุกรให้โตเต็มวัยด้วยอาหารประเภทผัก รำข้าว รวมทั้งอุจจาระของพวกมันนั่นแหละ วิธีที่จะชำแหละสุกร เขาจะเลือกสุกรมาหนึ่งตัวที่โตเต็มวัย มามัดให้แน่นเข้ากับหลักที่จะฆ่าจนดิ้นไม่ได้ จากนั้นก็ใช้ค้อนขนาดใหญ่ลักษณะสี่เหลี่ยม ทุบทุบทุบ เพื่อให้เนื้อสุกรนั้นพองหนาเสียก่อน พอเห็นว่าเนื้อพองหนาดีแล้ว ก็ใช้ไม้ง้างปากสอดเข้าไปในระหว่างฟัน เพื่อไม่ให้สุกรงับปากลงมาได้ แล้วก็ใช้กระบวยเหล็ก กรอกน้ำร้อนที่เดือดพล่าน เข้าไปในปาก ช่างเป็นภาพที่น่าอดสูใจยิ่งนักสำหรับผู้ที่ได้พบเห็น น้ำร้อนๆที่เขาเทเข้าไปในปากของสุกรตัวโชคร้ายนั้น ก็เข้าไปเดือดพล่านในท้อง ขับอุจจาระของสุกรออกมาทางทวารหนักจนหมด จนน้ำที่ไหลออกมาจากท้องสุกรใสสะอาด จากนั้นเขาก็เอาน้ำเดือดพล่านราดลงบนหลังของสุกรอีกครั้งหนึ่ง เพื่อลอกหนังกำพร้าของสุกรออก ต่อไปก็ลนขนสุกรด้วยขบหญ้า แล้วใช้ดาบคมกริบตัดศีรษะมัน ใช้ภาชนะรองเอาโลหิตที่ไหลออกมา คลุกเคล้าเนื้อด้วยโลหิต แล้วปิ้งรับประทานกับบุตรและภรรยา ส่วนที่เหลือก็ขายไป ตัวนายจุนทะเองเขาไม่เคยทำบุญให้ทาน ไม่เคยใส่บาตร ไม่เคยแม้กระทั่งไปร่วมงานบุญแม้แต่ครั้งเดียว คุณผู้ฟังครับ ในที่สุด กรรมก็ต้องสนองกรรม ต้องชดใช้ด้วยกรรม ไม่ช้าก็เร็ว นายจุนทะเกิดอาการเจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อ จนถึงขั้นลุกไม่ได้ ป่วยจนถึงขนาดที่ว่า หมอเก่งๆที่ไหนๆ ยาขนานเอกไหนๆ ก็ไม่สามารถจะรักษาเขาให้หายขาดได้ ในวาระสุดท้าย ก่อนจะตาย มีความเจ็บปวดทุรนทุราย ลงไปคลานกับพื้น ส่งเสียงร้องเหมือนเสียงสุกร อยู่เป็นเวลานานถึงเจ็ดวัน เป็นความทุกข์ก่อนตายที่มีลักษณะคล้ายกับตกนรกกันเลยทีเดียว เขาได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส จวบจนย่างเข้าวันที่เจ็ด นายจุนทะก็สิ้นชีพ และเขาก็ได้ไปเกิดในนรกขุมอเวจีมหานรก ความเร่าร้อนในอเวจีมหานรกนั้น มีความร้อนกว่าไฟปกติเป็นอันมาก พระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าเดินผ่านทางประตูบ้านของนายจุนทะ ได้ยินเสียงนั้นในวันที่เขายังไม่ตาย ต่างก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเสียงร้องของสุกรที่ถูกฆ่า และก็คงเป็นการฆ่าสุกรหลายตัว เพื่อทำอาหารเลี้ยงแขกในงานมงคลอะไรสักอย่างเป็นแน่แท้ เขาช่างมีความโหดร้ายทารุณผิดกับผู้ฆ่าสุกรรายอื่นๆ เขาจะมีความเมตตากรุณาสงสารสัตว์แม้สักนิดก็หามีไม่ พระคุณเจ้าเหล่านั้นจึงได้นำความนี้ขึ้นกราบบังคมทูลแด่พระศาสดา ทำให้ได้ทราบว่า นั่นมันไม่ใช่เสียงร้องของสุกรที่ถูกนายจุนทะฆ่า แต่ทว่านั่นเป็นเสียงร้องเหมือนสุกรของนายจุนทะ ขณะคลานอยู่ในบ้านตลอดเวลาเจ็ดวันนั้นต่างหาก พวกภิกษุกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เขาเศร้าโศกอย่างนี้ในโลกนี้แล้ว ยังจะไปเกิดในฐานะเป็นผู้เศร้าโศกเช่นกันอีกหรือไม่ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เป็นอย่างนั้นภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าผู้ประมาทแล้ว จะเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เป็นบรรพชิตก็ตาม ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองเป็นแน่แท้ คนทำชั่ว ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คือเศร้าโศกทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เขาย่อมเศร้าโศกย่อมเดือดร้อนเพราะได้มองเห็นกรรมชั่วของตนเอง และนี่ ก็เป็นเรื่องราวที่ทางทีมงาน ได้นำมาฝากเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ คติธรรมสอนใจ ว่าคนเรานั้น จะทำกรรมอันใดไว้ จะเป็นกรรมดีก็ตาม กรรมชั่วก็ตาม สุดท้ายก็จะต้องได้รับผลกรรมอันนั้นไม่ช้าก็เร็ว ถ้าคุณผู้ฟังชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งสั่นกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกๆกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดี